เอาเทคนิคการใช้หวีตัดนะครับ ขาวนะครับ หรือว่าเทคนิคการเดินหวีนะครับ มาฝากช่างฝึกหัดและช่างมือใหม่ นะทรงนี้ก็เป็นทรง undercut นะครับ ฐานก็จะขาวนะครับ ฐานขาวเลยนะครับ เบอร์ 0เลย ช่างไผ่จะใช้หวีในการ สร้างกรอบทรงก่อน แล้วก็มาใช้เบอร์ 0ไถขึ้นไป ไถเผยขึ้นไปนะครับ นะแล้วก็ใช้หวีด้านถี่เนี่ย เชื่อม รอยต่ออีกครั้งหนึ่งตรงไหนที่มันยังเฟด ยังไม่สวยเนี่ยก็ให้ใช้หวีด้านถี่ นะครับ เชื่อมอีกครั้งหนึ่ง เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการใช้หวีก็คือฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกทำบ่อยๆ นะ ส่วนองศาการวางหวีนะครับ ก็ให้ดูตามคลิปได้เลยนะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็กลับมาดูคลิปซ้ำใหม่ได้นะครับ แล้วก็นำไปฝึกนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นนะครับ ก็มาแนะแนวนะครับ ให้กับช่างฝึกหัดและช่างมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เก่งหวีในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้มาดูแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ นะ สังเกตนะครับ เวลาช่างไผ่ไถช่างไผ่จะไถเผยออกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มาใช้หวี เชื่อมเก็บงานอีกครั้งหนึ่งก็คือจบงานในครั้งเดียวนะครับ อันนี้ทรงนี้เป็นทรง undercut นะครับ ก็ฐานขาวนะครับ หรือว่า เฟดนะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าทรง undercut กับรองทรงสูงนี่มันต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันที่ผมด้านบนครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นทรง two block ทรง undercut เนี่ย ถ้าตัดในบ้านเราเนี่ย ฐานทรงมันก็รองทรงสูงนั่นแหละครับ นะหรือว่ารองทรงกลางนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง แต่ว่าที่ต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือผมด้านบนนะครับ ถ้าเป็น undercut เป็น two block เนี่ย นะผมด้านบนจะยาวกว่านะครับ ส่วนฐานทรงเนี่ยก็คือรองทรงนั่นเอง นะครับ นะอันนี้ช่างไผ่ก็จะใช้หวีนะครับ ในการ สร้างฐานทรงแล้วก็ใช้เบอร์ 0ไถเชื่อมขึ้นไปแบบนี้เลย นะครับทำมือเบาๆนะครับทำมือเบาๆ นะครับไถแล้วก็เผยออกแบบนี้นะครับ ช่างฝึกหัดและช่างมือใหม่นะครับ ฝึกทำบ่อยๆ ฝึกจับบ่อยๆสำหรับคนที่ไม่ถนัดหวี ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ส่วนใครถนัดใช้ฟันรองไปเชื่อมเฟดเชื่อมอะไรอันนั้นก็สุดแล้วแต่นะครับทำได้เหมือนกันไม่มีผิดไม่มีถูกนะทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ จะใช้หวีก็ได้ฟันรองก็ได้นะครับ แต่แบบนี้ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งใช้ฟันรองก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ผิดไม่ถูกใช้ได้หมดนะครับ ก็หวังก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทรงผม undercut ก็ผสมปอมปาดัวนิดนึง ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับช่างฝึกหัดและช่างมือใหม่แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ